โหแบบ เราต้องลากกันไปนะครับ ถ้าบอกเลยว่า jetski เนี่ยมาเนี่ยไม่น่ารอด ล้วงกันตัวเปื่อยอ่ะบอกได้นะ
ไม่รอด
ไม่รอดแน่นอน เพื่อนกันเพื่อนกัน น้อง
เอ่อทุกคนขึ้นเรือนะครับเจียร์ฮอด้วยครับ
ตอนนี้เอาออกเดินทางแล้ว
เฮ้ยอุณหภูมิยัง อุณหภูมิยัง
ไปศาลา เราจะไปศาลาชื่อศาลาอะไรวะศาลา
ศาลาธรรมศพ
หรือถุยศาลาอะไรวะบางปะอินเออศาลาบางปะอินนะครับ
ไม่เอาเอา เอาให้เขาเลยครับ
เขาบอกว่าสวยมากเพิ่งเปิดเดี๋ยวเราจะไปลุยกันวันนี้
ไม่เอาไว้นี่แหละแต่ว่า
เฮ้ยมีมีดด้วย
ใต้นี้ดีกว่าใต้นี้ดีกว่าไม่มีดเอาเอาขึ้นเพื่อเอาขึ้นเมื่อกี้เผื่อไปติดอะไรไงจะได้ให้เก่งโดดลงไป
เข้าไป อ๋อ โอเค โอเค
ใช่เหรอโอเคไปได้ยัง
ลุย
พอไม่เก่ง
ยามาฮ่าพร้อมไหมยามาฮ่า
มันเร็ว มันแป๊บเดียวมันก็ตามเราทันแล้ว โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเยอะขนาดนี้เลยเหรอพี่
มองไม่เห็นไง
ไม่นั่งฟังไง พี่นี่จะเสียแล้วเนี่ย
ตอนนี้นะครับเราแวะวัดเอ่อวัดมะขามนะครับเซียนแปดนะครับ เดี๋ยวเราดูที่นี่
เรือเราใคร
ที่นี่มารับหนุ่ยนะครับ นอนหนุ่ยนะครับผมวัดสันเจ้า ที่นี่กุ้ยช่ายอร่อยมาก ถ้าใครมาต้องมาชิมนะครับ เนี่ยขึ้นไปตรงเนี้ยจะเจอเลย ร้านกุ้ยช่าย เดี๋ยวรอรับหนุ่ยหนุ่ยอยู่ไหนวะ ไอ้หนุ่ย
พี่ก๊อฟมาแล้ว
หนุ่ย หนุ่ยเว้ยมารับกรมเจ้าท่าจับมึงอะขับแบบนี้ไอ้เหี้ย
เป็นหลักฐานที่หมดแล้วเดี๋ยวเราส่งกรมเจ้าท่าเลย
แล้วไหนว่างๆอยู่ก็โทรหากัน
เปียกยันไข่แล้วมึงอะ
แม่งโคตรเปียก
ไอ้หนุ่ย
ว่ายมา
ตอนนี้นะครับเรารับสมาชิก
ข้ามต่อเลย
ครบแล้ว
ข้ามต่อยามาฮ่าเลย
ลำนี้นะครับสิบแปดฟุตเรานั่งกันเจ็ดที่คนเลยนะแน่น ตอนนี้นะครับ เรา ได้อยู่ในวงล้อมของ ผักตบชวาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราวนไปทางซ้ายอีกทีเราเข้ามาทางขวามันตัน เอาไปยี่เลยไปก่อนไปก่อนเออ ยังไปได้ยังไปได้โยก
ต้องไม่ต้องดันหรอกครับมันไม่ช่วยหรอก
ยังไม่ต้องการ
ไม่แน่นไม่แน่นเท่าไหร่
ช้าๆหน่อย ตั้งสถัดเดี๋ยวมันติด
เดินเร็ว
บ๊ายบาย
ต่อตูดเลย
พี่ผมไปต่อสุดชีวิตแล้วพี่
เฮ้ยอย่ามาห้ามไม่ติดขยะไม่เป็นไร
วันนี้เลย มาเลยครับวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ถือว่าแน่นไหมครับ
ก็แน่นนะแต่ว่าไปได้เรือไปได้
ยังมีอีกช่วงหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ช่วงข้างหน้า
เออนั่นไง
เราไม่เราซ้ายหรือขวาครับ
เฮ้ยไม่ต้องตรงเลย
ถ้าขวาบางปะอินถ้าซ้ายเข้าแม่น้ำนอง
ข้างหลังหนึ่งหนึ่งหนึ่งชีวิตสกีก็มาได้อย่างเงี้ย
อืมใจเย็นว่า
เฮ้ยได้ได้
ได้ได้
เอาแกโดดน้ำลงไปเอาเจ็ตสกีมาสิ
ก็ล้วงจากพี่แค่นั้นแหละ
ไม่แน่นอย่างนี้ถือว่าไม่แน่น
ใช่ไม่นั่นครับ
สกีมาได้ ติดเปล่า
ติดจ้า โดดจ้า
แล้วเจอกันนะ
ไม่มึงดับเครื่องทีนึงเดี๋ยวมันก็หลุดมันอยู่ตะมันอยู่ปากสกูป
สร้างคลื่นแม่งมึงเนี่ย เมื่อกี้มันสร้างคลื่นให้เราอ่ะ
ให้มันแดกน้ำเหรอ
เออให้มันแดกน้ำมาก
ดูขาเก่า
เฮ้ย
โอ้โห
ว้าย
จุ้ยรีบจังเลยอ่ะพี่จุ้ยพี่จุ้ยรีบจังเลยพี่จุ้ยอย่ารีบโอ้โห
จุ้ยอย่าอย่าเร็วสิอย่าเร็ว อย่าเร่งพี่จุ้ย
พี่จุ้ยพี่จุ้ยอย่ารีบสิ
อย่าเร่งเดี๋ยวต้นตามไม่ทันพี่จุ้ยเร็วอย่าเร่ง
อย่าเร่งเร็วๆ
อย่าเร่งเดี๋ยวตามไม่ทัน พี่จุ้ยรอเต้นหน่อยพี่จุ้ย
เก่งแล้วไหมพี่เก่งมาเก่งพี่เติ้ลน่ะ
อะไรก็บอกให้พี่จุ้ยช้าๆผมก็บอกแล้วพี่จุ้ยรอเต้นด้วยพี่จุ้ย
แกล้งเพื่อนอย่างนี้ไม่ได้นะ
รอเต้นด้วยพี่จุ้ย
มาไป
กูได้ยินบอกพี่จุ้ยเร็วๆเดี๋ยวมันตามมาทัน ถ้าขับช้าไม่ติดหรอก โอ้โหไปยังไงตำรวจ เขาเก่งบอกว่าพี่จุ้ยช้าๆเร็วๆเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ช้าๆช้า
บอกพี่จุ้ยช้าๆแต่เต้นตามไม่ทัน ช้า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 
โทษโทษขอโทษครับพี่ ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ยจะตก
เฮ้ยเฮ้ยเรา ใช้ขาอย่างนี้กับเพื่อนได้ไงหนุ่ย
ระวังระวัง
เฮ้ยมึง
เฮ้ยหนุ่ยหนุ่ย
มึงเนี่ย
ทุ่มเทมากเลยหนุ่ย
ใช่เดี๋ยวมันกระแทก
ระวังขาระวังเกี่ยวขาระวัง
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมึงจะโดน
ช้าหน่อยช้าหน่อยแล้วมีเดี๋ยวเชือกกัน
โอเคได้แล้ว เอาครับถ่ายผู้ประสบภัยเร็ว
ถ้าทิ้งไว้ตรง ทิ้งไว้ตรงนี้เหลือสามแสนห้าไง
เมื่อกี้ก่อนจะลงไม่ได้พูดอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรยามาฮ่าไม่เคยต้องให้ใครลาก
ไม่ต้องลากใช่ใช่ไม่ติดพยานด้วย
เออ เขาบอกยามาฮ่าไม่ต้องให้ใครลากนี่อะไรครับเนี่ยทำไม
ไม่ใส่ความเดี๋ยวหลอนเลย คลิปแรกก็ลากซะแล้ว คลิปแรกก็ลาก
ตอนนี้นะครับเราถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับศาลาโรงแรมศาลา บางปะอินนะครับโอ้โหกว่าจะมาได้เนี่ยนะ
ต้องพาอ้อมมานอนว่ะ
ผักตบ ชวานี่แม่งยิ่งกว่าสนามบอลอีก โอ้
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟผูกแน่นแล้วเหรอมันเดินหน้าไม่ได้อะ
แล้ว เนี่ย
ได้ไหมครับโอเค
ได้เดี๋ยวดู
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาลาบางปะอิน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 
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะออกจากศาลา บางปะอินนะนี่สองทุ่ม สิบสองนาทีเดี๋ยวดูว่าเราจะถึงแล้วเมื่อกี่โมงทางเป็นยังไงเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูใหม่
เดียวไว้นะเออ ไว้นะเออ
เฮ้ยตื่นเต้นดีว่ะ
พร้อมยังพร้อมยัง
ทำงานเป็นมืออาชีพมาก
พร้อมพร้อม พร้อมครับพร้อม
ไปเลยนะ
ตื่นเต้นดีชอบชอบ
เอไปเลยครับ
นี่แหละก็ปลูกไปอย่างเงี้ยครับค่อยๆไปกันเรื่อยๆค่อยๆเลื้อยๆไป jetski ไม่ต้องหวัง
แค่ไปล่างก็ไป
จะขับเลย
ถอยถอยถอยนิดนึงก็ไม่ได้ใช่ไหม
ข้างหน้าเป็นดงผักตบนะคะ
เอาแล้วจระเข้ชอบหายใจอย่างนี้แหละ เฮ้ยจริงๆจระเข้ชอบเป็นฟองอากาศเดียวอย่างนี้แหละพ่อ ไม่จระเข้ก็ตัวเงินตัวทองอ่ะ
แม่งลงไปเลย
เฮ้ย เรื่อง
ออกไปซ้าย
เอ่อตอนนี้กำลังให้ navigator เขาเป็นคนสั่งอยู่นะครับว่าจะไปทางไหน อันนี้ ไปทางซ้ายใช่ไหมครับ
นี่นะครับเราอยู่ในดงผักตบเยอะโคตรโคตรพูดง่ายว่าสนามบอลประมาณสัก สี่สนามห้าสนามหกสนามสิบสนามก็ได้เหี้ยว่าเยอะจริงเป็นกิโลอ่ะ
ใหญ่มาก
แม่งเป็นกิโลอ่ะบอกเลยแม่งเป็นกิโลอ่ะตอนเนี้ยเราไม่รู้จะหลุดไปได้อีกกี่ชั่วโมงเยอะมากลองดูเดี๋ยวนะข้างหลังอ่ะ เนี่ยโหแบบ เราต้องลากกันไปนะครับ ถ้าบอกเลยว่า jetski เนี่ยมาเนี่ยไม่น่ารอด ล้วงกันตัวเปื่อยอ่ะกูบอกแค่นี้
ไม่รอด
ถ้าไม่มีเรือใหญ่ไม่มีทางมาได้บอก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเราจะมาคลิปแบบนี้อีกนะครับลุย ทางที่เขาไม่มากันเราจะมา
อย่าลืมปักตะไคร้ด้วยฝนจะได้ไม่ตก
ปักตะไคร้เหรอไอ้เหี้ยตกไปแล้ว
<laughs> ฝนจะได้ไม่ตกคราวหน้า
อย่าว่าแต่ปักตะไคร้เลยสับตะไคร้ดีกว่า
เออ
เดี๋ยวดูดเข้าไปเรื่องใหญ่
ดึงดึงดึงเชือกไว้
ระวังนะเก่ง
เอาแค่แค่ปั่นถอยหลังหน่อยอะเพราะว่ามันไม่ไป
อ่ะ
อ่า
เก่งเก่งยาวขาลง
ใช่ต้องปั่นถอยหลัง
เก่งยาวขาลง
ไม่ใช่ถ้าเกิดมันมากิ่งไอ้ถีบมันไว้ไม่งั้นเดี๋ยวเรือมันเข้า
เอาไป ไปถอยเบาๆ ตอนนี้นะครับ เราหลุดผักตบแล้ว เดี๋ยวเราเคลียร์ผักตบหลังเรือออกก่อน
เป็นทีมต้นมาขวาหนึ่งขวาหน่อยผมผมจะถอยหลังทีนึง
ตอนนี้ เราใช้เวลาประมาณไม่เท่าไหร่ ประมาณครึ่งชั่วโมง หลุดละ หลุดละ ตอนนี้ไม่มีละ
อะไรนะเดิน
ประมาณตอนนี้นะ ที่เราผ่านมาเนี่ยประมาณสักสองกิโลได้ ผักตบประมาณสองกิโล แต่ตอนนี้เราหลุดมาแล้ว เดี๋ยวเรากลับแล้ว รอด ไม่มีอะไรตื่นเต้น มีเรือใหญ่ แต่ถ้าเป็น jetski ก็ลำบากหน่อยบอกเลย ต้องมีประมาณสามชั่วโมงอย่างต่ำ พอแล้วพอแล้วช่วย
โชคดีนะหนุ่ยอยู่คนเดียวนะ
บ๊ายบา ย เจอกันครับ บ๊ายบาย
อันนี้จบทริปแล้วนะครับ เรามากลับมาถึงแล้ว
เชี่ยเซเซเซ
เฮ้ยถึงแล้วเรือละ ถึงหกเก้าแล้ว ถือว่า mission complete นะ เราจบทริปแล้ว
ไหน
เรือหนึ่งลำเจ็ตหนึ่งลำ
คอมเพลลีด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 
ไป จบแล้ว ผ่านอะไรวะ ผ่านทั้งฝน ทั้งผักตบ
ไป
โอ้โห ครบถ้วน ระวังนะก้าวดีๆ